อุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์เสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจตรีพนมหงทอง สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองวาน ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดบนถนนทางหลวงชนบทปคหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง ถนนเลียบรางรถไฟไปคลองวาน หลังได้รับแจ้งจึงพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกอิทธิพลคำหอม รองสารวัตรสอบสวนนำเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรคลองวาน พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถานร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณทางสามแยกทางตัดรถไฟบ้านนาทอง หมู่ แปด บ้านนาทอง ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยจุดทางสามแยกที่เกิดเหตุไม่มีป้ายเตือน และสัญญาณไฟเตือนเนื่องจากสะพานข้ามทางรถไฟเพิ่งก่อสร้างเสร็จ และเพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่นาน จากการตรวจสอบพบเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าเรนโบว์สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ลอลิง หกหกหก ประจวบ ถูกรถกระบะเฉี่ยวชนกระเด็นถลายไปตามถนนยาวกว่า สามสิบ เมตร สภาพบริเวณหน้ารถบางคนแตกตะกร้าหน้าหลุด ได้รับความเสียหาย มีถุงกับข้าวและอาหารต่างๆกระจัดกระจายเกลื่อนถนน ใกล้กันพบศพผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้ขับขี่ นอนเสียชีวิตอยู่ในลักษณะนอนคว่ำหน้า สวมเสื้อแขนยาวและกางเกงเก่าๆ มีเลือดไหลนองเต็มพื้น ทราบชื่อต่อมานางมะลิภูผาอายุ สามสิบหก ปี พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรหมู่สี่บ้านหนองบัว ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะสี่ประตูยี่ห้ออีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่จอจาน สี่ห้าห้าหก ประจวบคีรีขันธ์ สภาพการชนด้านหน้ารถแตกได้รับความเสียหาย หลังจากเกิดเหตุผู้ขับขี่ได้ขับรถไปแจ้งเหตุที่โรงพักคลองวาน และรอเจรจาค่าเสียหายกับคู่กรณี นางสาวเออายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า น้องสาวของตนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสองคน และได้เลิกกับสามีไปแล้ว ก่อนเกิดเหตุน้องสาวได้ตระเวนไปตามวัดต่างๆ เพื่อเก็บเงินโปรยทานตามงานบุญ และขอกับข้าวอาหารจากวัดกลับมากินกับลูกที่บ้าน เนื่องจากมีฐานะยากจน ซึ่งขณะเกิดเหตุไม่แน่ใจว่าเดินทางมาจากวัดธรรมิการามเพื่อจะไปวัดคลองวาน หรือกลับจากวัดคลองวานแล้วนำกับข้าวไปกินกับลูกที่บ้าน แต่ก่อนจะเสียชีวิตได้นำหลานไปฝากไว้กับตน แล้วมาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตดังกล่าว